พึงพากันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้แน่วแน่ มีใจดวงเดียวเท่านี้ที่เราจะ ฝึกฝนอยู่เนี่ย กายนี่เป็นที่อาศัยของจิต ร่างกายนี่เราจะ ประคบประหงมยังไงยังไงมันก็ ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ให้ได้ ส่วนจิตนี่ ถึงว่ามีรูปร่างก็จริงอยู่หรอก แต่เมื่อเราฝึกเข้ามากๆเข้าไปแล้ว มันยิ่งเข้มแข็งเข้าไป ยิ่งตั้งมั่น ยิ่งไม่หวั่นไหว ไม่เหมือนอย่างร่างกาย ร่างกายนี่มันจะฝึกยังไง ให้มันคงทนถาวร มันก็คงทนไม่ได้ เพราะธรรมชาติของมันมันมีเกิดแล้วมีแปรปรวนแตกดับไป เป็นธรรมดา ส่วนจิตนี่ ไม่มีรูปร่าง แต่ว่ามันหากมีอิทธิพล เล่ร่อนไปในภพสงสารอันนี้ ไม่รู้จักจบ ตั้งแต่เที่ยวเกิดเที่ยวตายที่ล่วงแล้วมา จนมาถึงปัจจุบันนี้นะ มันระลึกชาติหนหลังไม่ได้เฉยๆดอก แท้จริงมันนานแสนนานนะ แต่ละคนนะ ที่ดวงจิตนี่มัน เที่ยวมาอาศัยขันธ์ห้าอันนี้ เสวยทุกข์เอ่อเสวยสุขบ้าง เสวยทุกข์บ้าง เป็นมาอย่างนี้ นานนานแสนนานที่ล่วงแล้วมานะ ให้พากันทบทวนดูให้ดี เกิดมาชาติใดก็มาบริโภคกามคุณนั่นแหละ จิตใจก็ไม่กำหนัดยินดีอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส อันเป็นที่น่ารักใคร่พอใจต่างๆนี่นะ มันเป็นมาอยู่อย่างนี้จิตนี่ บางทีก็ได้ พบพระพุทธเจ้าหรือพบศาสนาของพระองค์ หรือได้พบพระฤาษี หรือได้พบพระปัจเจกพุทธเจ้า นี่นี่มีจิตศรัทธาเลื่อมใส ทำบุญถวายทาน รักษาศีลไป แต่ว่า บุญบารมียังไม่แก่กล้าพอ ยังไม่เต็ม พอที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานตามพระพุทธเจ้าได้ ก็ต้องเล่ร่อน มาเที่ยวเกิดเที่ยวตายมาในสงสารนี้ก่อน นี่พูดสำหรับผู้ที่มีศรัทธา เชื่อบุญเชื่อบาป มาเพียรสั่งสมบุญให้เกิดขึ้น และเพียรละบาปให้หมดไปสิ้นไป แต่สำหรับผู้สนใจในเรื่องบุญเรื่องบาป อยู่ไปตามยถากรรมนั้น มีอยู่เป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ก็เพราะเหตุว่า บางชาติถึงเกิดมาพบพุทธศาสนา หรือพบพระพุทธเจ้า แต่ความเชื่อความเลื่อมใสไม่แรงกล้า ทำบุญสุนทานอะไรก็เล็กน้อยน้อยไป การปฏิบัติกายวาจาใจของตน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าก็น้อยเต็มที ไม่เอาจริงเอาจัง เพราะฉะนั้นน่ะ เกิดมาชาติใดภพใด มันจึงไม่ค่อยสนใจเรื่องศาสนา ไม่สนใจในชีวิตของตัวเอง ว่าทำอย่างไรตนจะพ้นจากทุกข์นี้ได้ ไม่สนใจในเรื่องความทุกข์ของชีวิต ถูกตัณหามันฉาบทาเอา แล้วก็เพลิดเพลินมัวเมาไปในกามคุณทั้งห้ามีรูปเป็นต้น อยู่อย่างนั้นแหละไป บางคนก็ตื่นตัวได้ในเวลาอายุมากแก่เข้ามา บางคนก็ตื่นตัวไม่ได้เลย หลับไหลไปตามอำนาจของกิเลสตัณหาอย่างนั้น จนถึงวันตาย ก็มี นี่แหละคนเราเกิดมาในโลกนี้จึงว่ามัน มีความเป็นอยู่แตกต่างกัน ไม่เหมือนกันเลย ลองคิดดูลองอนุมานดู เรื่องการละชั่วทำดี ไม่มีกฎหมายบังคับ เขามีกฎหมายบังคับก็ยานยาน อย่างทางบ้านเมือง เขาบัญญัติกฎหมายขึ้นนั่นนะ ไม่ไม่เคร่งครัดไม่รอบคอบ ไม่สามารถที่จะป้องกันบาปกรรมได้เหมือนอย่าง ทำเหมือนอย่างวินัยที่พระพุทธเจ้า ทรงบัญญัติแต่งตั้งไว้ อันนี้มันเป็น ข้อบัญญัติที่ห้ามไม่ให้ทำความชั่ว โดยประการทั้งปวงเลยไม่ไม่ไม่ละเว้น ขึ้นชื่อว่าความชั่วขึ้นชื่อว่าการเบียดเบียน กันแล้วนั่นทรงห้ามหมดเลย แต่กฎกฎหมายบ้านเมืองนั่น ห้ามเป็นบางอย่างการเบียดเบียนกัน บางอย่างก็ไม่ห้าม ก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วนั่นแหละนั่น อันนี้แหละพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงว่า มันเป็นนิยานิกธรรม นำผู้ประพฤติปฏิปฏิบัติตาม ให้พ้นทุกข์พ้นภัยไปได้จริงๆ เพราะว่าพระองค์รู้แจ้งแทงตลอด ความดีความชั่วตั้งแต่อย่างหยาบจนถึงอย่างละเอียด ดังนั้นพูดถึงบัญญัติห้าม ไม่ให้ทำบาปก็จึง บัญญัติห้ามมาละเอียด เช่นปาณาติบาตอย่างนี้ห้ามฆ่าสัตว์อย่างนี้ ปาโนแปลว่าสัตว์มีชีวิต สัตว์ทั้งหลายจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ถ้ามีชีวิต ไปมาได้ มองเห็นด้วยตาอย่างนี้นะ ห้ามฆ่าทั้งนั้นเลย ปานั้นนะไอ้เรื่องวินัยที่พระเจ้าทรงบัญญัตินะ แต่กฎหมายบ้านเมืองไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะก็คงรู้กันนะ นั่นแหละเอามาเทียบกันดู ดังนั้นน่ะ พระธรรมวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ จึงชื่อว่าเป็นนิยานิกธรรม นำผู้ประพฤติปฏิบัติตาม ให้พ้นจากกิเลสและกองทุกข์ทั้งหลายไปได้จริงๆ ทีนี้ บรรดากิเลสทั้งหลาย ถ้าคนไม่มีบุญไม่มีปัญญา มันแทบจะไม่รู้จักกิเลสซ้ำเลย มันไม่ไม่ไม่สนใจซ้ำเลย ไม่สนใจเมื่อไม่สนใจแล้วมันก็คิด ไม่เห็นว่ากิเลสมันจะพาให้เกิดทุกข์อย่างไร มันไม่คิดเลย นั่นแหละ คนผู้หนาแน่นไปด้วยอวิชชาตัณหาครอบงำอยู่แล้ว อวิชชาตัณหามันไม่ให้คิด มันไม่ให้ดำริเลย มันครอบงำไว้หมด เพราะว่าตนเองไปสร้างมันขึ้นมา ตั้งแต่อดีตชาติหนหลังนู้นมาสะสมมันมา จนถึงปัจจุบันเนี่ย มีแต่สร้างกิเลสตัณหาให้หนาแน่นขึ้นอย่างนี้ กิเลสเหล่านี้มันก็มีอำนาจเหนือจิตใจ มันก็บังคับไม่ให้คิดไปในทางที่ดี มันบังคับให้คิดไปแต่ในทางชั่วทางเป็นบาปเป็นกรรม ทางที่เรียกว่า ไม่ไม่ไม่เป็นทางออกจากทุกข์นั่นแหละ มันบังคับให้เดินทางนั้นเลย ทางใดมันจะเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์มันบังคับไว้ ไม่ให้ไป นี่ลองสังเกตดูให้ดี ทีนี้ผู้ที่มีศรัทธา เกิดมาในชาตินี้ได้มาพบพุทธศาสนาเข้า แล้วก็ยินดีในการที่จะปฏิบัติตามคำสอนของพุทธเจ้า ไม่ถือว่าเป็นการยากลำบาก นี่นะว่าผู้มีผู้มีบุญมาก ไม่ตกอยู่ใต้อิทธิพลของอวิชชาตัณหาโดยส่วนเดียว ผู้มีบุญ เป็นที่พึ่งมาในสงสารนี่นะ เกิดมาในโลกนี้บุญก็จึงดลบันดาล ให้พอใจในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เลื่อมใส ว่าพระคุณทั้งสามนี่เป็นของประเสริฐจริง เป็นที่พึ่งกำจัดทุกข์ภัยได้จริงๆ จึงยินดีกราบไหว้สักการะบูชา แล้วยินดีปฏิบัติตามคำสอนที่พระองค์เจ้าแสดง เรื่องใดที่เป็นบาปเป็นโทษทรงสอนให้ทรง บัญญัติห้ามไม่ให้ทำไม่ให้พูดก็ไม่ทำไม่พูด คนที่มีบุญ บารมีแก่กล้านั้นเป็นอย่างนั้นเนี่ย พยายามเว้นความชั่วตามที่พระองค์เจ้าทรงห้ามไว้ เรื่องใดสิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศล เป็นอุบายสำหรับกำจัดกิเลสตัณหาให้น้อยเบาบางออกไปจากจิตใจ ก็ยินดีพอใจรับเอาไปประพฤติปฏิบัติตาม ด้วยความเต็มใจจริงๆ เหมือนอย่างผู้มี เกียรติทั้งหลาย ได้มอบของมีค่าให้ เมื่อได้รับของมีค่านั้นแล้วก็ดีอกดีใจ เอาไปเก็บรักษาไว้ให้ไม่ให้สูญหาย อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นเนี่ย พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่หาค่าไม่ได้ ค่าจนไม่มี ไม่จะตีราคาไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเนี่ย ผู้ผู้มีปัญญาได้พิจารณาเห็นนะ แต่ผู้ขาดปัญญาแล้วก็อย่างว่านั่นนะ จะมีค่าหรือไม่มีค่ามันไม่สนใจกันหรอก ผู้มีปัญญาเราเห็นว่าพระธรรมคำสอนนี่ ประเสริฐจริงๆ เพราะว่าชี้หนทาง ให้รู้จักว่าทางนี้เป็นทางชั่ว ไปสู่ทุกข์ทางนี้เป็นทางดี ดำเนินไปสู่ความสุขความเจริญอย่างนี้นะ พระองค์ชี้ไว้อย่างนี้นะ ผู้ใดดำเนิน ตามทางที่ดีมันก็เจริญไปได้จริงๆ มีความสุขสบายใจ ถ้าผู้ใดเดินไปทางชั่วที่พระองค์เจ้าชี้บอกไว้ ว่าไม่ให้เดินก็ยังฝืนเดินไป มันก็ได้ประสบกับความทุกข์ทั้งในปัจจุบันนี่แหละ ไม่ต้อง ไม่ต้องหมายเอาว่าจะไปเสวยทุกข์แต่ใน โลกหน้าอย่างเดียว เช่นอย่างทรงสั่งสอนให้ ฝึกฝนจิตใจอย่างนี้นะ บอกอุบายวิธีต่างๆให้ เอ้า ไม่พอใจแล้ว ไม่สนใจอยากจะฝึกจิตใจนี่เลย ก็เลยไม่น้อมรับเอาพระกรรมฐาน ที่พระองค์ทรง สั่งสอนแสดงไว้แล้วนั้นนะ แม้แต่ข้อเดียว ไม่สนใจที่จะพิจารณา พระกรรมฐานทั้งสี่สิบข้อนั้น หรือเรื่องวิปัสสนาญาณเก้าหมู่นี้ มีอยู่ในตำรับตำรา ไม่สนใจจะดูจะอ่านจะท่องจำ นึกว่าไม่เป็นเรื่องสำคัญนะนั่น แท้ที่จริงเป็นเรื่องสำคัญนี้สำหรับ ผู้เบื่อทุกข์ในสงสาร อยากจะพ้นจากทุกข์อย่างนี้ มันก็ต้องสนใจในข้อ ในธรรมะเหล่านี้แหละ อันเป็นเครื่อง ปราบปรามกิเลส อันเป็นเหตุให้วนเวียนเกิดแก่เจ็บตายไปในสงสารนี้ ก็มี พระกรรมฐานสี่สิบข้อนี่ ผู้ใด พอใจชอบใจกับกรรมฐานอันใด ก็เอากรรมฐานอันนั้น ไปตั้งไว้ในใจตัวเองพอใจเจริญพระกรรมฐานอันนั้น ให้มันแจ่มแจ้งขึ้นในใจ เมื่อพระกรรมฐานนั้นแจ่มแจ้งขึ้นในใจแล้วใจก็สงบแล้ววันนี้ ใจก็เยือกเย็นสบาย เพราะว่า กรรมฐานแต่ละอย่างนั้นมันเป็นเครื่อง ระงับกิเลสอยู่ในตัว เช่นผู้รักสวยรักงามอย่างนี้นะ เมื่อมาเพ่งร่างกายนี่มันเห็นเป็น อสุภะอสุภัง ของไม่สวยไม่งามอย่างนี้ นิมิตอันไม่สวยไม่งามนี่ปรากฏในจิตใจเขา ใจมันเห็น ร่างกายที่ตนอาศัยอยู่นี่ ไม่สวยไม่งาม มันก็ย่อมเห็นกายผู้อื่น หรือเพศตรงกันข้ามก็ไม่สวยไม่งามเหมือนกัน เพราะปรุงขึ้นด้วยธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเหมือนกันหมด จะเป็นเพศไหนก็ตาม อันนี้แหละ เมื่อเมื่อมาเพ่งกรรมฐานเหล่านี้นะ ให้ปลาให้ความจริงมันปรากฏขึ้นมาแล้ว ความรักสวยรักงามนะมันก็ค่อยบรรเทาไป เพราะมันมองเห็นแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่น่ารักเลย ไอ้ที่ มองกันดูผิวเผินว่าเป็นสิ่งที่น่ารักนั่น ก็ด้วยอาศัยการประดับตกแต่งเฉยๆหรอก ร่างกายอันนี้ถ้าไม่ประดับตกแต่งแล้วดูไม่ได้เลย ปล่อยตามยถากรรมอย่างนี้นะ ดูไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นอย่าไปหลงผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายนะ ต้องดูให้มันละเอียดดูเข้าไปถึงข้างใน อย่าไปดูแต่ผิวนอกอย่างเดียว นี่แหละที่พระพุทธเจ้าสอนให้เจริญพระกรรมฐานนั่นนะ เพื่ออะไรล่ะ เพื่อที่จะเปลื้องจิตที่มันตกเป็นทาส ของราคะตัณหามานับชาติไม่ถ้วนแล้ว ให้มันเบาบางออกไป จากจิตใจนี่ ราคะความกำหนัดยินดีต่างๆนั่นนะ ให้มันค่อยเบาไป เบาไป เบาจริงๆนะ ถ้าเจริญพระกรรมฐานนี่ไม่ท้อไม่ถอยแล้ว ความกำหนัดยินดีนี่ก็เบาคลายออกไปคลายออกไปเรื่อยๆแหละ ก็เพราะมันเห็นเป็นของไม่สวยไม่งามอยู่ตลอดเวลานี่ จะไม่ให้มันคลายออกได้ยังไงแล้ว เหมือนอย่างเราเห็นของโสโครก อยู่ภายนอก อย่างนี้แหละ เมื่อรู้ว่าของสิ่งนี้เป็นของโสโครกแล้ว เฮ้ยมันไม่ต้องการจะไปจับไปต้องมันเลย มีแต่หลีกเว้นนะ อย่างนี้แหละ จิตใจนี่ก็ เป็นเช่นนั้นแหละ ถ้าเมื่อมันเพ่งเห็นรูปเห็นร่างกายของตนเองและผู้อื่น นี่มีสภาวะเหมือนกันนะ มีความไม่สวยงามไม่งามเป็นลักษณะ มันเห็นแจ้งอย่างนี้แล้วมันก็ ไม่นะ ไม่ส่งใจไปผูกพัน กับรูปร่างกายอันนี้ มันก็หดตัวเข้ามา สงบอยู่แต่โดยลำพังมานี่นะ ไม่ส่งกระแสออกไป ยึดไปถือรูปร่างกายอันนี้ด้วยความรักความชัง ความเกลียด นี่เรียกว่า ทวนกระแสกลับ พูดอีกในหนึ่งนะ เมื่อเห็นนิมิต เห็นอสุภนิมิต ปรากฏอย่างนั้นแล้วก็เบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายแล้วก็ทวนกระแสจิตกลับไม่ไปยึดถือมัน ปล่อยทิ้งวางวางทิ้งไปตามสภาพของมัน จิตก็มาสงบนิ่งอยู่ในโดยลำพัง ในปัจจุบันนี้ ปล่อยให้ร่างกายนี่มันเป็นไปมันแปรผันไปตามเรื่องของมัน รูปอื่นนามอื่นก็เหมือนกัน เมื่อเราไม่สนซะ อย่างเดียวเท่านั้นแหละ มันก็ไม่มีความหมายอะไรเลย บรรดารูปเสียงกลิ่นรสทั้งหลายในโลกนี้นะ มันเกิดเป็นเรื่องเป็นราวสำคัญขึ้นเพราะใจเกิด ไปชอบกับมันไปสนใจกับมันต่างหากลอง ลองคิดดูให้ดี ถ้าไม่สนใจกับมันแล้วมันไม่มีอะไรนะ มันก็มีแต่เกิดดับเกิดดับอยู่นั่นน่ะรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสทั้งหลาย ในโลกนี้นะ ตลอดถึงรูปร่างกาย อันนี้ก็เหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็อาศัยกาลเวลา ไอ้รูปทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นมาแล้วนะ ไม่ใช่พอเกิดมาปุ๊บก็จะ แตกดับไปปั๊บไปเลย แต่ที่พระศาสดาทรงตรัสว่า สิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา ก็หมายเอารูปเอานามนี่เองแหละ แต่มันอาศัยกาลเวลากว่ามันจะแตกดับลงไปจริงๆนั่นนะ คนก็มาหลงตรงนี้แล้ววันนี้นะ นึกว่ามันจะไม่แตกดับง่ายๆ มาหลงตรงนี้ เพราะฉะนั้นพระองค์จึงทรงสอนให้ เจริญวิปัสสนา เมื่อทำใจสงบเป็นสมถะลงได้แล้ว เจริญวิปัสสนาญาณ มองเห็นสังขารนั้นเป็นของไม่เที่ยง มีเกิดขึ้นแล้วก็มีดับไป เป็นธรรมดาอยู่อย่างนั้น เหมือนพยับแดด เหมือนฟองน้ำ มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ฟองน้ำก็ดี พยับแดดก็ดี เกิดขึ้นชั่วขณะแล้วก็ดับไป อยู่อย่างนั้น ไอ้ร่างกายของคนเรานี่ มันมีเกิดมีดับอยู่ตลอด เวลา แต่ผู้ไม่ใช้ปัญญาเพ่งพิจารณาหากไม่รู้ว่ามันเกิดมันดับ ถ้าเพ่งดู จริงๆแล้ว มันก็เห็นเลย เช่นน้ำมูกน้ำลายหมู่นี้นะ บ้วนทิ้งออกไปนะนั่นเรียกว่ารูปมันดับ รูปกายอันนี้มัน เรียกว่ารูปมันเสีย รูปใดมันเสียมันก็ ไหลออกมาจากภายในนู่น น้ำมูกน้ำลายน้ำปัสสาวะอุจจาระ เหงื่อใคร หมู่นี้นะ มันก็ออกมาออกมาจากภายในร่างกายนั่นเอง แล้วอย่างนี้ นี่แหละที่ว่ารูปเกิดรูปดับ เมื่อรับประทานอาหารเข้าไป ไฟธาตุย่อยอาหาร ให้มันละเอียดนะส่วนละเอียดนั่นน่ะ ซึมซาบเข้าไป หล่อเลี้ยงร่างกายอันนี้ให้เปล่งปลั่งอยู่ตามเดิม ไม่ให้ซูบผอมลง ให้มีผิวพรรณผุดผ่องอยู่ เพราะอาหารนั้นมันไปสร้าง เลือด ให้เพิ่มเติมขึ้นให้มีอยู่เรื่อยๆไป ไปบำรุงเลือดให้ เป็นปกติอยู่ วิ่งไปเลี้ยงร่างกายเนี่ย เลือดน่ะไหลไปไหลมาอยู่ในร่างกายเนี่ย สีเลือดมันก็เลยเปล่งปลั่งออกมาทางผิวหนัง สีเนื้อเขาว่า จะว่าแดงแท้ก็ไม่ใช่ จะว่าขาวแท้ก็ไม่ใช่ จะว่าเหลืองแท้ก็ไม่ใช่ ดังนั้นเขาจึงเรียกว่าสีเนื้อนั่นแหละ คนก็มาหลงผิวหลงสีนี่แหละ เมื่อสีผิวมันเปล่งปลั่งออกมาแล้ว มีน้ำมีนวลแล้วโหเห็นเขาแล้วชอบใจใหญ่ อันนี้เนี่ย พระศาสดาจึงทรงสอน ให้เจริญสมถกรรมฐานนี่เพ่งร่างกายนี่ ให้เห็นส่วนละเอียดของมัน เห็นอุปทายรูป รูปอาศัยแหละไอ้สีผิว ต่างๆหมดนี้นะสีเหลืองสีขาวสีแดงสีดำสีเนื้ออะไรก็แล้วแต่ละสีกุหลาบสีบานเย็น หลายสี ในโลกอันนี้นะ สีทั้งหมดเหล่านี้อาศัยรูปใหญ่ อย่างสีในร่างกายของคนเรานี่นะ ก็อาศัยรูปร่างกายส่วนหยาบเนี่ย เช่นผมขนเล็บฟันหนัง เนื้อเอ็นกระดูกหมู่นี้นะนั่นเนี่ย อันนี้ท่านเรียกว่ารูปใหญ่ ส่วนสีเหลืองสีขาวสีดำสีแดงอันนั้นเรียกว่ารูปน้อยรูปอาศัย รูปละเอียดก็ว่า ต้องเพ่งดูให้เพ่งดูรูปอันนี้ให้มัน เห็นทั้งส่วนหยาบส่วนละเอียด ลงไป เช่นนั้นมันก็จึงไม่หลง จึงไม่หลงรักไม่หลงใคร่ไม่หลงพอใจ ในรูปต่างๆที่มองเห็นด้วยตา ไม่ว่านักบวชไม่ว่าคฤหัสถ์มันติดอยู่ในรูปอันละเอียดนี่แหละ ดังนั้นเราผู้เป็นนักบวชนี่นะมีโอกาสได้เพ่ง พิจารณาเต็มที่เลย เพราะว่ากายนี่มันพากออกจาก กามมาแล้ว พากออกจากรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆมาแล้ว ฉะนั้นจึงมีหน้าที่ใดที่เราจะต้องเพ่งพิจารณา ดูรูปกายอันตนอาศัยอยู่นี่ ทั้งรูปกายคนอื่น ให้เห็นตามเป็นจริงอย่างที่ว่านี้แล้ว มันก็คลายความกำหนัดยินดีออก ถึงไม่หมดก็เรียกว่าเบาบางออกไป ในขั้นต้นน่ะเราเพ่งกรรมฐานเหล่านี้เข้าไปแล้ว ใจมันสงบลงบ่นี่ ใจมันสงบจากความรักจากความชัง ต่างๆนานาหมู่นี้นะ มาต่อจากนั้นไปก็เจริญวิปัสสนา ทำไมมันจึงไปชอบมันนักหนารูปอันนี้นะ เอามาตีแผ่ดูสิ อย่างนี้เราวิตกขึ้นมาอย่างนี้ เอามาตีแผ่ออกไปผม ก็กองหนึ่งขนก็กองหนึ่งเล็บก็กองหนึ่ง ฟันก็กองหนึ่งหนังก็กองหนึ่งเป็นต้น ตลอดตลอดถึงอาการสามสิบสอง เราเพ่งแยกแยะออกจากกันเป็นกองเป็นกองไว้แล้ว ลองมาถามตัวเองดูซิว่าตรงไหนที่ว่าเป็นตัวตนของเราเป็นของสวยของงามอ่ะ ไม่มี หาตัวหาตนไม่พบแล้ววันนี้ หาความสวยงามไม่มี ก็มันมีแต่กองผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นต้นเหล่านี้ มันมีกองเป็นกองอยู่แล้วของใครของมันอยู่แล้ว อันตัวคนนั้นมันไม่มีเลยวันนี้นะ นั่นแหละเพ่งดูกระจายรูปร่างกายนี้ออกดูแล้ว มันจะเห็นแจ้งตามเป็นจริงเลย เพราะฉะนั้นแหละ อย่าพากันประมาท ความจริงมีอยู่อย่างไร ก็ ให้พิจารณาอย่างนั้น ให้มันเห็นตามสภาพความเป็นจริงแล้วปล่อยวาง ไว้แล้วสงบจิตอยู่ ด้วยความรู้ยิ่งเห็นจริงตามเป็นจริง ดังแสดงมา